คุณเชื่อไหมครับว่า อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง อาจไม่ใช่ระเบิดปรมาณู ไม่ใช่รถถังไทเกอร์ หรือเครื่องบินเจ็ต แต่มันคือไมโครโฟน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Scope ในซีรีส์พิเศษ The Art of Manipulation ศิลปะแห่งการบิดเบือน กับผม Thai Scope วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคที่มืดมนที่สุดยุคหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เพื่อไปทำความรู้จักกับชายคนหนึ่ง ชายผู้มีร่างกายเล็กแกลน ขาเป๋ และดูไม่มีพิษมีภัย แต่เขากลับเป็นเจ้าของมันสมองที่สามารถสะกดคนนับล้านให้เดินเข้าสู่ความตายได้อย่างเต็มใจ เขาคือโยเซฟ เกิ๊บเบิลส์ รัฐมนตรีกระทรวงโฆษณาแถลงข่าวและโฆษณาชวนเชื่อ แห่งนาซีเยอรมัน มีคำกล่าวหนึ่งที่มักถูกอ้างถึงว่าเป็นหลักการของเขา ถ้าคุณโกหกเรื่องใหญ่พอ และพูดย้ำๆบ่อยพอ ในที่สุดผู้คนจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง ประโยคนี้ไม่ได้เป็นแค่คำคมเท่ๆนะครับ แต่มันคือแก่นของจิตวิทยามวลชน ที่ยังคงถูกนำมาใช้ปั่นหัวพวกเรา แม้กระทั่งในทุกวันนี้ ต่อจากนี้เราจะไม่พูดถึงแค่ประวัติศาสตร์ แต่เราจะมาชำแหละวาทศิลป์มาแกะรอยจิตวิทยา และดูว่า Goebbels แฮกสมองของคนเยอรมันทั้งชาติ ให้เกลียดชังและคลั่งไคล้ได้อย่างไร เริ่มต้นที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เยอรมนีกำลังบอบช้ำอย่างหนักจากความพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เศรษฐกิจพังพินาศ ผู้คนอดอยาก เงินมาร์กกลายเป็นแค่เศษกระดาษ ในสภาวะที่สังคมสิ้นหวังแบบนี้แหละครับ คือจานเพาะเชื้อชั้นดีของนักปั่น Goebbels ในวัยหนุ่มเป็นคนที่มีปมด้อย ด้วยความที่เขาเกิดมาพร้อมกับเท้าที่ผิดรูปทำให้เขาถูกปฏิเสธจากกองทัพ เขาไม่ได้ไปรบเหมือนชายชาติทหารคนอื่น ความรู้สึกด้อยค่านี้ผลักดันให้เขาหันเข้าหาพลังของถ้อยคำ เขาจบปริญญาเอกด้านวรรณกรรม เป็นด็อกเตอร์ Goebbels แต่สิ่งที่เขาหลงใหลไม่ใช่บทกวีที่สวยงาม เขากลับหลงใหลในอำนาจ เมื่อเขาได้พบกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ Goebbels ไม่ได้มองเห็นแค่นักการเมืองหัวรุนแรง แต่เขามองเห็นสินค้า สินค้าที่มีศักยภาพแต่ยังขาดการตลาดที่ดี และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก คนหนึ่งคือพระเจ้า อีกคนคือศาสดาพยากรณ์ Goebbels เข้าใจจิตวิทยาพื้นฐานของมนุษย์ข้อหนึ่งดีมากครับ นั่นคือมนุษย์ไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผล แต่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ เขาจึงเริ่มวางแผนการสื่อสารที่ไม่ได้เน้นความจริง แต่เน้นสิ่งที่เรียกว่า Propaganda หรือโฆษณาชวนเชื่อ เทคนิคแรกที่เขาใช้คือสิ่งที่ทางจิตวิทยาเรียกว่า simplification หรือการทำให้เป็นเรื่องง่าย โลกมันซับซ้อนเกินไป ปัญหาเศรษฐกิจมันยากเกินเข้าใจ Goebbels จึงย่อทุกอย่างให้เหลือแค่ศัตรูคนเดียว นั่นคือ ชาวยิว เขาไม่ได้บอกว่าเศรษฐกิจแย่เพราะเงินเฟ้อหรือเพราะนโยบายการคลัง แต่เขาบอกว่าเพราะพวกยิวขโมยเงินเราไป ฟังดูไร้เหตุผลใช่ไหมครับสำหรับเราในวันนี้ แต่สำหรับคนที่กำลังหิวโหยในวันนั้นคำตอบง่ายๆแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ Goebbels เคยเขียนบันทึกว่า โฆษณาชวนเชื่อไม่จำเป็นต้องฉลาด ไม่จำเป็นต้องเป็นความจริง เป้าหมายเดียวของมันคือความสำเร็จ และเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จนั้น เขาต้องเปลี่ยนฮิตเลอร์จากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้กอบกู้โลก กระบวนการสร้าง The Hitler Myth จึงเริ่มต้นขึ้น ดรเกิบเบิลส์ใช้เทคนิคการจัดฉาก แสง สี และเสียง เปลี่ยนนักการเมืองข้างถนนให้กลายเป็นดั่งเทพเจ้าที่ลงมาจุติได้อย่างไร และเทคนิคนี้ยังคงถูกใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน ภารกิจแรกของ Goebbels ครับ โจทย์ของเขาคือจะทำอย่างไรให้คนเยอรมันที่กำลังแตกแยก หันมารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวคำตอบของเขาคือ เราต้องการไอดอล แต่ไม่ใช่ไอดอลธรรมดา ต้องเป็นระดับเมสไซยา หรือพระผู้ช่วยให้รอด Goebbels ร่วมมือกับอัลเบิร์ตสเปียร์สถาปนิกคู่ใจของฮิตเลอร์ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า Cathedral of Light หรือวิหารแห่งแสง ในงานชุมนุมพรรคนาซีที่นูเรมเบิร์ก พวกเขาใช้สปอตไลท์ต่อต้านอากาศยานกว่า ร้อย ดวง ส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน สร้างเป็นกำแพงแสงที่ดูเหมือนวิหารศักดิ์สิทธิ์ ลองจินตนาการดูนะครับ ในยุคที่ไฟฟ้ายังไม่ได้สว่างไสวไปทั่วเมืองเหมือนทุกวันนี้ ภาพของลำแสงมหึมาที่พุ่งเสียดฟ้า มันทำให้ฮิตเลอร์ที่ยืนอยู่บนแท่นปราศรัย ดูตัวเล็กแต่ทรงพลังมหาศาล เหมือนเขาเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล Goebbels เป็นคนแรก ๆ ของโลกที่ใช้เครื่องบินในการหาเสียง แคมเปญ Hitler over Germany เขาให้ฮิตเลอร์บินไปปราศรัย ห้า เมืองในวันเดียว เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าผู้นำคนนี้อยู่ทุกที่มองเห็นทุกอย่างและลงมาจากท้องฟ้าเพื่อช่วยประชาชน แต่ทีเด็ดที่สุดคือสิ่งที่อยู่ในบ้านของทุกคนครับ Goebbels สั่งผลิตวิทยุราคาถูกที่ชื่อว่า Volksempfänger แปลตรงตัวว่าวิทยุของประชาชน มันถูกออกแบบมาให้รับคลื่นได้เฉพาะสถานีของรัฐบาลเท่านั้น เขาเอาวิทยุนี้ไปแจกจ่ายและขายในราคาถูกแสนถูก เพื่อให้เสียงของฮิตเลอร์แทรกซึมเข้าไปในห้องนั่งเล่น ห้องนอน และบนโต๊ะอาหารของทุกครอบครัว นี่คือการผูกขาดความจริง Monopoly of Truth เมื่อคุณได้ยินแค่เสียงเดียว ซ้ำๆทุกวัน เสียงนั้นจะกลายเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวของคุณ มาเจาะลึกกันที่ทฤษฎีจิตวิทยาที่เป็นหัวใจสำคัญกันบ้างครับ The Big Lie ในหนังสือ Mein Kampf ของฮิตเลอร์ ซึ่ง Goebbels นำมาขยายผล ระบุไว้ชัดเจนว่า คนเรามักจะระแวงคำโกหกเล็กๆ น้อยๆ เพราะใครๆ ก็โกหกเรื่องเล็กๆ กันทั้งนั้น แต่พวกเขาจะไม่ระแวงคำโกหกคำโต เพราะพวกเขาจินตนาการไม่ออกว่าจะมีใครกล้าบิดเบือนความจริงได้หน้าด้านขนาดนั้น หลักการนี้เล่นกับสิ่งที่เรียกว่า cognitive dissonance หรือความไม่ลงรอยกันทางปัญญาครับ เมื่อเราได้รับข้อมูลที่มันเหลือเชื่อมากๆ สมองเราจะพยายามหาเหตุผลมาอธิบาย และถ้าแหล่งข่าวมีความน่าเชื่อถือ สมองเราจะเลือกที่จะเชื่อมากกว่าที่จะสงสัย เพื่อลดความขัดแย้งในใจ Goebbels ใช้สิ่งนี้ในการสร้างศัตรูร่วม นั่นคือชาวยิว เขาไม่ได้แค่บอกว่าชาวยิวเป็นคนไม่ดี แต่เขาสร้างภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อ เช่นเรื่อง The Eternal Jew The Eternal Jew ที่เปรียบเทียบชาวยิวกับหนู หนูที่เป็นพาหะนำโรค หนูที่กัดกินเสบียงอาหาร นี่คือเทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า dehumanization หรือการลดทอนความเป็นมนุษย์ เมื่อคุณทำให้ฝ่ายตรงข้ามดูไม่เหมือนคน ดูเหมือนสัตว์ร้ายหรือเชื้อโรค ความรู้สึกผิดบาปในการทำร้ายพวกเขาจะหายไป Goebbels ควบคุมสื่อทุกแขนง หนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ ละครเวที แม้กระทั่งดนตรี ศิลปะใดที่ไม่สอดคล้องกับแนวคิดนาซี จะถูกตราหน้าว่าศิลปะเสื่อมทราม degenerate art และถูกทำลาย เขาทำให้คนเยอรมันรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของการสมคบคิดระดับโลก และมีเพียงนาซีเท่านั้นที่จะปกป้องพวกเขาได้ การใช้ความกลัว Fear Appeal กระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดทำให้ผู้คนยอมแลกเสรีภาพเพื่อความปลอดภัย และแล้วคำพูดที่ถูกเพาะบ่มมาหลายปี ก็สุกงอมกลายเป็นการกระทำ ในคืนวันที่ เก้า พฤศจิกายน หนึ่งเก้าสามแปด เหตุการณ์ที่โลกรู้จักกันในชื่อคริสตัลนักหรือคืนกระจกแตก ชนวนเหตุเกิดจากการที่นักการทูตเยอรมันถูกยิงที่ปารีส Goebbels ไม่รอช้า เขาฉวยโอกาสนี้ไฟเขียวให้กับกองกำลังพายุและประชาชนที่ถูกล้างสมอง ให้ออกไประบายความแค้น คืนนั้นทั่วทั้งเยอรมนีและออสเตรียกลายเป็นทะเลเพลิง ร้านค้าของชาวยิวกว่า เจ็ดพัน แห่งถูกทุบทำลาย เศษกระจกเกลื่อนกลาดเต็มถนน สะท้อนแสงไฟไหม้ระยิบระยับ จนเป็นที่มาของชื่อคืนกระจกแตก ธรรมศาลา ซินาคอกกว่า หนึ่งพัน แห่งถูกเผาวอด ตำรวจดับเพลิงได้รับคำสั่งแปลกประหลาดว่า ให้ดับไฟเฉพาะบ้านของชาวเยอรมัน ส่วนอาคารของยิวปล่อยให้มันไหม้ไป Goebbels ออกแถลงการณ์ในวันรุ่งขึ้นว่า นี่คือปฏิกิริยาตามธรรมชาติของประชาชน เขาเปลี่ยนความรุนแรงที่จัดตั้งขึ้นให้กลายเป็นความชอบธรรม เหตุการณ์นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ จากแค่การกีดกันทางสังคม กลายเป็นการทำลายล้างทางกายภาพ Goebbels ได้พิสูจน์แล้วว่า วาทศิลป์ของเขาสามารถสั่งให้คนธรรมดาหยิบก้อนหินและคบเพลิงขึ้นมาทำร้ายเพื่อนบ้านได้ แต่นี่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของเขาครับ เพราะเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้นจริง และเยอรมนีเริ่มเพลี่ยงพล้ำ Goebbels ต้องงัดเอาวาทศิลป์ที่บ้าคลั่งที่สุดออกมาใช้ ในสุนทรพจน์ที่จะถูกจารึกว่าเป็นสุนทรพจน์ที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม สถานการณ์พลิกผัน กองทัพนาซีพ่ายแพ้ย่อยยับที่สตาลินกราด ทหารเยอรมันนับแสนถูกสังหารหรือจับเป็นเชลย ความเชื่อมั่นในตัวฮิตเลอร์เริ่มสั่นคลอน ประชาชนเริ่มถามว่าเรากำลังจะแพ้ใช่ไหม ในเวลานั้นเอง Goebbels ตัดสินใจเดิมพันครั้งสุดท้าย เขาจัดฉากปราศรัยที่สปอร์ตพาลาสในเบอร์ลิน ผู้ฟังในวันนั้นไม่ใช่คนทั่วไป แต่เป็นหน้าม้าที่ถูกคัดเลือกมาอย่างดี ทหารผ่านศึก พยาบาล ผู้ใช้แรงงาน ทุกคนถูกซักซ้อมมาว่าต้องเชียร์ ต้องตะโกน และต้องคลั่ง บนเวทีมีป้ายผ้าขนาดใหญ่เขียนว่า Totaler Krieg Kürzester Krieg แปลว่าสงครามเบ็ดเสร็จ คือสงครามที่สั้นที่สุด Goebbels ก้าวขึ้นมาบนแท่น เขาไม่ได้พูดเพื่อปลอบใจ แต่เขาพูดเพื่อท้าทาย เขาใช้วาทศิลป์ที่เรียกว่า rhetorical question หรือคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ แต่ต้องการการยืนยัน เขาถามคำถาม สิบ ข้อที่บีบให้ผู้ฟังไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากตะโกนว่าใช่ พวกคุณเชื่อในท่านผู้นำยิ่งกว่าเดิมไหม พวกคุณพร้อมไหมที่จะทำงานหนักวันละ สิบ สิบสอง หรือ สิบหก ชั่วโมงเพื่อชัยชนะ เสียงเชียร์ ใช่ และคำถามที่โด่งดังที่สุด คำถามข้อที่ สี่ Wollt ihr den totalen Krieg? พวกคุณต้องการสงครามเบ็ดเสร็จไหม สงครามที่รุนแรงกว่า และป่าเถื่อนกว่าที่จินตนาการได้ พวกคุณเอาไหม วินาทีนั้นทั้งหอระเบิดเป็นความบ้าคลั่ง ในทางจิตวิทยานี่คือการทำ Public Commitment หรือการให้คำมั่นต่อหน้าธารกำนัล เมื่อคนเราตะโกนยอมรับอะไรไปแล้วท่ามกลางฝูงชน เราจะมีแนวโน้มที่จะทำตามนั้นจริง ๆ เพื่อรักษาจุดยืน Goebbels ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นความคลั่งแคล้วเขาทำให้คนเยอรมันเชื่อว่าทางรอดเดียวคือการสู้จนตัวตาย และนั่นคือการต่อลมหายใจให้กับสงครามที่แลกมาด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์อีกนับล้าน เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพโซเวียตบุกเข้าล้อมกรุงเบอร์ลิน อาณาจักรพันปีที่ฮิตเลอร์วาดฝันไว้ พังทลายลง เหลือแค่ซากปรักหักพัง ในบังเกอร์ใต้ดิน ฮิตเลอร์ยิงตัวตายไปแล้ว เหลือเพียง Goebbels ภรรยาของเขามักดา และลูกน้อยทั้ง หก คน เด็กๆที่เคยถูกใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นครอบครัวอารยันที่สมบูรณ์แบบ ถ่ายรูปลงนิตยสารคู่กับท่านผู้นำ ตอนนี้พ่อและแม่ของพวกเขากำลังตัดสินใจทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุด Goebbels เคยกล่าวไว้ว่า โลกที่ปราศจากระบอบนาซี เป็นโลกที่ไม่น่าอยู่สำหรับลูกๆของผม ด้วยความหลงผิดที่ฝังรากลึก Fanaticism ผสมกับความหลงตัวเอง Narcissism เขาเชื่อว่าลูกๆของเขาสูงส่งเกินกว่าจะหายใจร่วมกับโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึง ในคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ขณะที่เด็กๆกำลังหลับ แม่ของพวกเขาวางยาพิษไซยาไนด์ปลิดชีพลูกในไส้ทั้ง หก คน เฮลกา ฮิลดา ฮิลดา โฮนเด เฮดดา และไฮเด ชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัว H ทั้งหมด เพื่อเป็นเกียรติแก่ฮิตเลอร์ ต้องจบชีวิตลง จากนั้น Goebbels และภรรยาก็เดินขึ้นไปที่สวนด้านบน และจบชีวิตตัวเองตามไป ร่างของเจ้าพ่อสื่อแห่งนาซี ถูกเผาไหม้เกรียม ไม่ต่างจากหนังสือที่เขาเคยสั่งเผา หรือเหยื่อในค่ายกักกันที่เขาส่งไปตาย เสียงแห่งความเกลียดชังเงียบลงในที่สุด เรื่องราวของโยเซฟ เกิ๊บเบิลส์จบลงไปกว่า แปดสิบ ปีแล้วครับ แต่คำถามคือ ปีศาจตนนี้ตายไปแล้วจริง ๆ หรือ ในโลกยุคดิจิทัล เราอาจจะไม่ได้มีกระทรวงโฆษณาชวนเชื่อ แต่เรามีอัลกอริทึมที่เลือกป้อนเฉพาะสิ่งที่เราอยากเห็น เรามี Echo Chamber หรือห้องแห่งเสียงสะท้อน ที่ทำให้เราได้ยินแต่เสียงที่เห็นด้วยกับเรา จนเราคิดว่านั่นคือความจริงทั้งหมด แล้วเรามี Fake News ที่แพร่กระจายเร็วกว่าความจริงถึง หก เท่า เทคนิคที่เกิบเบอร์ใช้ การสร้างศัตรูร่วม การโกหกคำโต การเล่นกับความกลัว ยังคงวนเวียนอยู่ในหน้าฟีดโซเชียลมีเดียของเราทุกวัน เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบจากวิทยุมาเป็นสมาร์ทโฟนในมือคุณ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้คือ การตั้งคำถามและการมีวิจารณญาณ critical thinking คือเกราะป้องกันเดียวที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของ Goebbels ยุคใหม่ ก่อนจะเชื่อ ก่อนจะแชร์ และก่อนจะเกลียดใครตามกระแส ลองหยุดคิดสักนิดครับว่า เรากำลังถูกใครปั่นอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆ ที่ช่อง Thai Scope ที เอช สำหรับวันนี้ The Scope Director ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ